เอาละครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ปั้นตัวละครมาสักพักแล้ววันนี้เลยจะมารีวิวอิโตะกัน ซึ่งก็คิดว่าคนคงกดตู้อิโตะน้อย ไม่ค่อยมีคนกดกันนะแล้วเป็นแบบอยากได้โกโร่แล้วมาหลุด rate กันเงี้ย อ่ะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูกัน เริ่มจากรายละเอียดรวมเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ก็คือ เพิ่งเวล45ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ก็ยังลงได้เท่านี้ฮะ artifact เนี่ย damage อยู่ประมาณนี้ฮะ เกาะ ครับผม ความเสียหายหินอยู่ที่ 52.6 โอเค อาวุธก็เป็น Redhorn ครับผม 80 ขัด1 ปกติเลยเห็นไหม ความแรงขี้อะไรเงี้ย มาดู artifact กันนะผม ใส่เป็น Husk of Opulent Dream นะครับผม ก็ มีแต่มีตามเกิดนะผมใช้เท่านี้ นะครับ โอเค แล้วตอนนี้เป็นอิโตะ C1 เลยนะครับผม แล้วก็ทุกเลเวล skill ครับผม 6 6 แล้วก็ 7 นะครับ ตามนี้นะครับผม ส่วนพวก support เนี่ยก็ทั่วๆไปนะฮะ อัพถึงเลเวล 6 โอเค เรามาทดสอบบอสตัวแรกกัน เอาละนะครับ
かくのチャンスだ。
เอาละครับมาถึงบอสชายกันละ
本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。木を読み違えてるよ。
เปิดติให้ดู damage เต็มไปนะฮะ
もっと早く逃げた方がいい。
40,000ครับผมเมื่อกี้
少しは成長したようだ。褒めてあげよう。無駄だ。回避だけじゃダメだよ。
มาครับผม วัวชน
無駄だ。
โคตรรำคาญด้วยไอ้ลิงนี่ เก่งกระโดดแล้วผม วัว 5,000 นะไม่ติดขี้
俺様が負けを認めるとでも。
ถ้าเกิดมีโจ้จงลี่นะฮะจะ perfect เลย ดูฮะ damage เมื่อกี้แบบไม่มี buff นะฮะ ยังไม่ครบนะฮะ แต่ damage ที่ทำได้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเกลียดเลย โอ้น่ารำคาญครับ มีดอก30,000ด้วยนะฮะ หวังว่ามันจะไม่วิ่งหนีนะ นี่คือแบบตีไม่มี buff นะครับผม ไม่แค่ buff โกโล เป็นยังไงกันบ้างฮะหลังจากที่ดู damage ของอิโตะไปนะฮะ แต่จริงๆอิโตะเนี่ยเป็นตัวที่ต้องพึ่งตัวละคร support ค่อนข้างเยอะนะครับจะเล่นได้ ถ้าเป็นจริงๆก็จะเป็นอิโตะโกโร่แล้วก็จงลี่นะฮะถึงจะเล่นได้แบบดีๆเลย เพราะ อิโตะมันชอบโดนหยุดบ่อยอะไรเงี้ย โดน damage กระเด็นเงี้ยมั้ง ส่วนเบนเด่นเนี่ยก็ของคู่กายแล้วฮะ มีก็ดี ไม่มีก็ได้ครับผม ทีมหิน อื่นใดเลยคือการมาของโกโร่ครับผม เปลี่ยนแปลงทีมหินทุกอย่างเลย เพราะโดยทั้ง buff ต้านทานเพิ่มพลังเกราะป้องกันแล้วอาจจะโบนัสความเสียหายหินอีก ซึ่งทุกอย่างก็อวยไปให้ทางอิโตะหมดเลย อิโตะนี่ต่อให้มันเป็นดาบไว้บรายนี่ก็เกมกันนะฮะ เพราะเคยใช้อยู่เหมือนกัน ได้เมตตกลงอยู่นี่เลยประมาณสัก5,000 แต่ข้อเสียมันก็คือมันไม่มีความแรงคลิเหมือนตัวนี้ ยังไงดาบประจำตัวต้องดีกว่าแล้วฮะ ก็พอถือว่าเป็นแนวทางในการปั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนค่าพลังป้องกันถึง 3,000 cri rate สัก50 cri damage สัก200เงี้ย ดูมันจะฟันปาดดอกแล้ว ถึงแสนไหมไม่แน่ใจนะฮะ แต่เมื่อกี้เต็มที่คือวัวชนไป40,000ถือว่าแรงอยู่ครับผม โอเคครับผม ถือว่าเป็นการไกด์เบาๆ ผมครับ